จริงๆไอ้คำว่า Digital Green Revolution นะครับสิ่งที่จะมากระทบในอนาคตหลักๆเลยครับคือ
ครับ
สอง เรื่องหลักๆเลยคือ Digital ซึ่งแล้วก็เรื่องของ Green
ครับ
Digital นี่คือก็คือภาพใหญ่มาก ถ้าลงลึกเนี่ยก็จะเป็น ลงมาเป็น subset เนี่ยก็เราก็จะเรียกว่า fourth industrial revolution technology นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง
อืม
เอ ไอ เนี่ย
ครับ
ก็ใหญ่มากใหญ่จนขนาดที่ว่าปีหน้าเนี่ยที่ดาวอสเนี่ยเขาตั้งธีมแล้วนะครับ เอ ไอ อย่างเดียวเลยครับ ที่มันจะมากระทบทุกวงการเลย
ครับ
นะครับไหนจะเป็นมีเรื่องของ blockchain big data ทรี ดี printing ไอ
อืม
โอ ที Internet from the sky เอ
ครับ
อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ Technology Vision Pro ของ Google ที่จะเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตเป็น สาม dimensional ใช่ไหมครับ ซึ่งพวกนี้จะเปลี่ยนกระบวนการทำงานนะครับเออของคนอีกเยอะเลยที่จะมาในอีก สิบ ปีข้างหน้า แล้วเรื่องของ social contract เมื่อกี้ก็ลืม mention ไปเพราะว่าเอ่อเมืองไทยเราเข้าสู่ aging economy เราอาจจะต้อง
ครับ
redefine social contract ว่าจะทำยังไงให้ ตอนนี้เนี่ยคน ที่เป็น working population เนี่ยเราแบกกลุ่มคนที่เป็น young กับ old อยู่แล้วถ้าสมมติมนุษย์เราเนี่ยอายุยืนขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ แล้ว มันต้องต้องต้องแก้เรื่องของ social contract แล้วก็เรื่องของ education ด้วยเพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราเข้ามหาลัยเนี่ยเรา
อา
ใช้เวลา สี่ ปีในการเรียนหนังสือเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับ สามสิบ ปีของการทำงาน
ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องทำงานถึง ห้าสิบ ปีแล้ว ใช่ไหมครับสี่ สี่ปีในมหาลัยอาจจะไม่พอแล้ว เรื่องของ pre ไม่ใช่เอ่อ redistribution นะครับ redistribution ก็ต้องแก้เรื่องของ social contract แต่ pre-distribution
อืม
เราก็ต้องกลับไปแก้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาของฝั่งของเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ที่จะต้องแก้นะครับ ซึ่งฝั่งของเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยจริง ๆ อย่างประเทศจีนเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของเขาแล้ว ปีที่แล้วยัง สี่สิบ นะครับ ปีนี้ปีนี้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วเขาก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าทุกอย่าง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสที่สำคัญมากสำหรับประเทศไทยที่เราจะต้อง transform ประเทศที่จะเอาคำว่าดิจิทัลกับคำว่า green นำหน้านะครับ เรื่องของ green ก็ชัดเจนครับ ปีทุกปีเราปล่อย ห้าสิบสอง billion tons ของ greenhouse gas emission นะครับ ก๊าซเรือนกระจก
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะโทษกลุ่มแค่พลังงาน fossil fuel ว่าเป็นกลุ่มที่ทำลายโลก แต่จริงๆ fossil fuel เนี่ย account แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของไอ้ ห้าสิบสอง billion tons ทุกปี อีก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์มาจากทุกวงการครับ
ครับ
อย่างบ้านที่เราสร้างซีเมนต์เนี่ยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ ไหนจะเสื้อผ้าที่เราใส่อาหารที่เรากินนะครับ หรือเงินที่ยังเป็นกระดาษอยู่ใช่ไหมครับ อีก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้อง transition เป็น green supply chain เหมือนกัน
ครับ
อีกอันอีกอันหนึ่งที่น่าที่ผมก็กังวล เอ่อก็คือตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงอะครับ เขาประกาศแล้วที่ที่เทียนจินนะครับบอกว่าภายในมกราคมปีหน้า เขาจะต้องมี emission report อี เอส จี ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเฟสที่ หนึ่ง ก็คือทุกบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของฮ่องกงต้องเปิดไม่ใช่แค่ ซี เอส อาร์ report หรือ shareholders report นะครับ emission report ว่าคุณทำลายโลกแค่ไหน net zero carbon neutrality ใช่ไหมครับเฟสสามนี่ดูไปถึง upstream downstream เลย นะครับของบริษัทคู่ค้า บี ทู บี นอกตลาดอีกว่าซื้อขายกับบริษัทในตลาดเนี่ยบริษัทนอกตลาดคุณทำลายโลกหรือเปล่า
อา
อีกหน่อยแบงก์ก็ไม่สามารถที่จะปล่อยกู้
ครับ
นะครับถ้าไม่ใช่บริษัทที่ Friendly ต่อโลก healthy ต่อโลกเนี่ย green finance ก็จะก็จะมา green taxonomy ก็ตกลงกันใหม่แล้ว skill taxonomy ก็ตกลงกันใหม่แล้ว ที่จะต้องพัฒนา human capital ให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจของโลกอนาคต นะครับ ซึ่งเรื่องของอย่างเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผู้บริหารทุกท่านไม่ควรมองข้ามเลย เพราะว่ามันไม่ได้กระทบแค่วงการใดวงการหนึ่ง นะครับ มันจะมา สร้าง สิ่งที่เรียกว่า digital abundance ในทุกอย่างที่เป็น technical abilities นะครับ
ครับ
อีกหน่อยเราจะมีไม่ไม่จำกัดแล้ว unlimited นะครับ อะไรที่ asset ไหนที่สร้างจากข้อมูล หรือ asset ไหนที่สร้างจาก white collar straightforward labor เนี่ยจะไม่มีค่าเลย เพราะว่ามันจะไม่อั้นแล้ว unlimited แล้วครับจาก เอ ไอ ที่สามารถที่จะ print ได้
ครับ
นะครับแล้วมูลค่าก็อาจจะโดน devalue ในฝั่งนั้น แต่จะมา revalue ในฝั่งที่เป็น scarce resource ที่ เอ ไอ ไม่สามารถทำได้ อย่างเช่นพวก hard asset อย่างสมมติที่ดินติดริมชายหาดที่ เอ ไอ ไม่สามารถที่จะ print หรือมี digital print ได้
ครับ
นะครับหรือ Bitcoin เนี่ย เอ ไอ ก็อะไรที่เป็น energy rich
อืม
นะครับ value จะจะ relocate ไปเป็น energy rich rich นะครับมากขึ้นฝั่งที่เป็น digital technical abilities เนี่ยก็จะโดน devalue เพราะว่า เอ ไอ สามารถที่จะ automate ได้หลายด้าน ซึ่งอันนี้ก็อยู่ใน จุดที่ supply chain กำลังจะเปลี่ยนเป็นทั้งดิจิทัลแล้วก็ทั้งทั้ง green นะครับในอีกในอีก
ครับ
สิบ ปีข้างหน้านี้ครับ